โรมแถลงโรดแมปสามข้อเสนอจัดการเครือข่ายฟอกเงินทุนเทายึดประเทศจี้นายกอย่างเงียบนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรแถลงโรดแมปการติดตามเปิดโปงกลุ่มทุนเทายึดประเทศว่าเรื่องสแกมเมอร์สถานการณ์วันนี้เราต้องยอมรับว่าเป็นประโยชน์ว่าเป็นปัญหาใหญ่และมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในอดีตไม่เคยเจอความซับซ้อนขนาดนี้อย่างที่เมียวดีมีการตั้งสถานบันเทิงครบวงจรอย่างชัดเจนซึ่งเบื้องหลังอาจมีกระบวนการไว้หลอกลวงคนจำนวนมากที่ผ่านมาจะมีเครือข่ายบัญชีม้าที่มีเงินโอนต่อๆกันไปปลายทางไปสู่คริปโตทำให้เจ้าหน้าที่รับติดตามลำบากและแม้จะติดตามได้ถ้าไม่สามารถตรวจสอบเส้นเงินได้ทั้งหมดก็ไม่สามารถเป็นไปได้เลยที่จะระดมเงินคืนกลับมาแล้วกระจายต่อเหยื่อที่ถูกหลอกนี่คือความซับซ้อนแต่ความซับซ้อนในวันนี้มากกว่านั้นโดยมีกลุ่มเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินอย่างเป็นระบบซึ่งยากมากที่กฎหมายหรือแนวปฏิบัติจะสามารถทลายเครือข่ายการฟอกเงินได้ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐยังคงดำเนินการแบบนี้นายรังสิมันต์ยกตัวอย่างว่าเงินทั้งหมดที่ไหลไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านต้องการที่จะฟอกให้ขาวสะอาดเพื่อนำกลับมาใช้ได้ธุรกิจในประเทศนั้นๆอาจจะรองรับเงินสีเทาในการฟอกขาวในระดับหนึ่งหลบเลี่ยงการติดตามจากหน่วยงานภาครัฐแต่เมื่อทำไปเรื่อยๆชื่อเสียงของประเทศนั้นๆก็จะแย่ลงแล้วทำให้ประเทศมหาอำนาจทางการเงินที่มีประสิทธิภาพติดตามการฟอกเงินก็จะยากขึ้นเช่นบริษัทฮุยวันที่เชื่อมโยงกับตระกูลฮุนที่หน่วยงานของสหรัฐติดตามเฝ้าระวังในเรื่องการฟอกเงินซึ่งเงินไหลเวียนเพียงบริษัทเดียวมากกว่างานงบประมาณของเราทั้งปีนี่เป็นเพียงแค่ปฐมบทของอาณาจักรการฟอกเงินเพราะความจริงพบว่าเครือข่ายสแกมเมอร์เครือข่ายการฟอกเงินได้มีการขยายปีกและอาณาจักรไปที่อื่นๆอีกจึงอยากให้ประชาชนทุกคนตื่นตัวกับเรื่องนี้วันนี้พวกเขาพยายามที่จะเข้าสู่ประเทศไทยใช้เงินสีเทาสีดำทั้งหลายมายึดโครงสร้างสำคัญของประเทศเราบางบริษัทเกี่ยวข้องกับกรต.บางบริษัทเกี่ยวข้องกับบริษัทพลังงานเวลาที่เขาเอาเงินเหล่านี้มาซื้อหุ้นจะมายึดบริษัทสำคัญสำคัญไม่ได้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมามีวิธีการซ่อนตัวตนของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริงผ่านบริษัทหรือกองทุนที่อยู่ในประเทศอื่นเช่นสิงคโปร์ใช้วิธีหลายรูปแบบจนสุดท้ายเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถจะติดตามตัวตนที่แท้จริงของคนที่ได้รับผลประโยชน์เหล่านี้ได้ และใช้เงินจำนวนมาก เทคโอเวอร์ เพื่อทำให้บริษัทเหล่านั้นอยู่ภายใต้อานัตเครือข่ายอำนาจทุนสีเทานายรังสิมันต์กล่าวนายรังสิมันต์ระบุว่าที่ตนได้อภิปรายในสภาเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งถ้าหากกระบวนการเหล่านี้ทำได้สำเร็จไม่ใช่แค่พวกเขาสามารถฟอกเงินได้หรือมีเครือข่ายที่ฟอกเงินได้เท่านั้นแต่ยังทำให้บริษัทเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินให้กับแก๊งทุนสีเทามากยิ่งขึ้นและมีความเสี่ยงที่จะทำให้ไทยมีภาพลักษณ์เป็นฮับของทุนสีดำและมีความเสี่ยงที่จะทำให้คนที่ทำมาหากินสุจริตหรือซื้อหุ้นในบริษัทเหล่านั้นด้วยวิธีคิดที่สุจริตอาจได้รับผลกระทบจากมาตรการทางการเงินและมาตรการใดๆก็ตามจากประเทศที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันการฟอกเงินนายรังสิมันต์ยังกล่าวว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นว่าทุนสีเทากำลังจะยึดประเทศไทยของเราและทุนสีเทานี้เกี่ยวพันกับผู้มีอำนาจกับนักการเมืองมีสายสัมพันธ์หลายอย่างเราคงไม่สามารถเอาใบเสร็จเส้นทางการเงินมาได้ไม่สามารถที่จะยืนยันว่ามีหลักฐานการพูดคุยหรือแบ่งผลประโยชน์กันแต่สิ่งที่พรรคประชาชนกำลังทำคือต้องการที่จะเห็นรัฐบาลจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังจากวันที่ สามสิบ กันยายนที่มีการเปิดโปงเรื่องนี้จนถึง สิบ ตุลาคมผ่านไปมากกว่าหนึ่งสัปดาห์อย่างเรายังไม่เห็นความคืบหน้าหรือความเคลื่อนไหวอย่างจริงจังในการจัดการต้องรอให้มีการร้องเรียนถึงจะขยับถ้าจะอยู่กันแบบนี้ประเทศของเราจะเป็นอย่างไรนายรังสิมานยังนำเสนอแนวทางสิ่งที่พรรคประชาชนจะทำต่อเพื่อที่จะให้เกิดการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แต่ลำพังพรรคประชาชนอย่างเดียวไม่สามารถจัดการกับอภิมหาทุนสีเทาที่กำลังยึดประเทศของเราได้จำเป็นต้องอาศัยทุกช่องทางทั้งความร่วมมือกับรัฐบาลความร่วมมือระหว่างประเทศในการที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังและย้ำว่าปัญหาสแกมเมอร์ที่จะนำเงินไปฟอกในประเทศอื่นรวมไปถึงซื้อโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไม่ใช่สิ่งที่ประเทศไทยประเทศเดียวจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ทั้งหมดต้องอาศัยพันธมิตรอีกหลายประเทศมาช่วยกันโดยมีสามแนวทางคือ หนึ่ง จากข้อมูลที่มีอยู่ในมือจะดำเนินการเอาผิดเช่นบางบริษัทได้ใช้วิธีการเก็บข้อมูลด้วยการสแกนม่านตาโดยอ้างว่าเป็นการยืนยันตัวตนของบุคคลในอนาคตด้วยเทคโนโลยีซึ่งข้อเท็จจริงจากหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งพบว่ามีการสแกนม่านตาประชาชนจำนวนมากวันนี้มีเกือบสองล้านคนแล้วคนที่มาสแกนม่านตาเหล่านี้ไม่รู้ว่าเงินหรือคริปโตที่ได้มากับสิ่งที่เสียไปมันคืออะไรซึ่งคือการเก็บข้อมูลเหล่านี้บางจุดไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างชัดเจนทำให้เกิดความกังวลว่าการเก็บข้อมูลแบบนี้แล้วจะส่งผลเสียกับประชาชนมากขนาดไหน ซึ่งอาจนำไปสู่การปลอมแปลงตัวบุคคลในโลกออนไลน์ด้วยเทคโนโลยี หากการปลอมแปลงทำได้สำเร็จจะทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมอีกมาก การเก็บข้อมูลชีวมิติแบบนี้ยังผิดกฎหมาย เบื้องต้นทางกรรมาธิการได้ให้ข้อแนะนำต่อกลต.สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ตำรวจไซเบอร์ เพื่อทำงานร่วมกัน ทั้งนี้จากข้อมูลที่ได้มาเรื่องเกี่ยวกับสแกนม่านตาและได้คริปโต เชื่อมโยงกับบางบริษัทที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนในกัมพูชา ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และแสวงหาผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริง และคาดหวังว่าหน่วยงานจะทำงานเชิงรุก สอง การสอบสวนแก๊งสแกมเมอร์ที่เกี่ยวพันกับนายยิมเลียก และนายเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์ หรือนายเบนสมิธ ซึ่งมีสื่อต่างชาติออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ทำให้เป็นโอกาสดีที่ไทยกับสหรัฐจะได้ร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง และควรมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการฟอกเงินของบริษัทฮุนวัน เพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ต่อไป ข้อมูลต่างๆที่มีชัดเจนว่าเครือข่ายฟอกเงิน เครือข่ายสแกมเมอร์ใช้ประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา ถ้าเราได้รับข้อมูลที่เพียงพอ ได้รับการประสานงานร่วมมือกับนานาชาติ เราเชื่อว่าจะใช้โอกาสนี้ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากกว่าที่เป็นอยู่แน่นอน นายรังสิมันต์กล่าวด้วยว่า ความร่วมมือระหว่างประเทศที่ไทยสามารถดำเนินการได้ วันนี้มีบริษัทที่ช่วยปกปิดตัวตนคนที่ได้รับผลประโยชน์ หรือกองทุนที่มาลงทุนในไทย มีความเชื่อมโยงกับกัมพูชา พบว่ามี หกถึงเจ็ด บริษัท หรือกองทุนที่ตั้งอยู่ในสิงคโปร์ ถ้าหากจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง กลต.ต้องทำงานร่วมกันกับหน่วยงานในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งกลต.รับปากยืนยันที่จะประสานงานให้ และ สาม ออกกฎหมายและเร่งรัดหน่วยงานให้ทำเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ อย่างปปง ซึ่งขณะนี้ได้มีการขอแก้ไขกฎหมายอยู่คือ Travel Rule หากแก้ไขสำเร็จจะสามารถตรวจสอบคริปโตได้ทุกรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพ แม้กฎหมายฉบับนี้จะยังไม่แล้วเสร็จ กลต.สามารถทำเรื่องนี้ได้ด้วยการแก้กฎกระทรวงหรือออกระเบียบ ซึ่งหวังว่ากฎหมาย Travel Rule จะใช้ได้อย่างรวดเร็ว นายรังสิมันต์ยังเรียกร้องไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย ตรวจสอบเส้นทางการเงิน และทรัพย์สินที่อยู่ในไทยของนายลียงพัฒน์นักธุรกิจและนักการเมืองของกัมพูชาว่ามีมากน้อยแค่ไหน ดังนั้น นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นรัฐบาลจำเป็นจะต้องทำให้คนที่แจ้งเบาะแส การติดตามตัวบุคคลมีความปลอดภัย วันนี้ประเทศไทยควรให้สัตยาบันกับ ยู เอ็น ซี เอ พี ซี สอง พันยี่สิบสี่ รวมไปถึงอนุสัญญาบูดาเปสต์ที่ว่าด้วยอาชญากรรมไซเบอร์และการฟอกเงินซึ่งการใช้กฎหมายและความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์อย่างไรก็ตามในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้กรรมาธิการจะเชิญนายวรภัค ธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพื่อให้ข้อมูลเพราะนายวรภัคเกี่ยวข้องกับธนาคาร บี ไอ ซี ของนายยิมเลียกการเข้าไปเกี่ยวข้องแบบนี้โดยที่ธนาคาร บี ไอ ซี ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวพันเชื่อมโยงแก๊งสแกมเมอร์ผมเชื่อว่านายวรภัคจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับการที่เราจะเข้าไปปราบปรามจัดการฟอกเงินอย่างเป็นระบบนายรังสิมันต์กล่าวด้วยว่าเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเงียบไปจริงๆควรมีท่าทีออกมาได้แล้วว่ารองนายกที่ไปเกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปกป้องนายกรัฐมนตรีจะไม่ดำเนินการอะไรเลยใช่หรือไม่จะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นต่อไปใช่หรือไม่อีกอย่างร้อยเอกธรรมนัสยังมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับสื่อมวลชนถึง สองร้อยเจ็ดสิบ รายไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเห็นถ้ารัฐบาลนี้ต้องการทำตามที่แถลงนโยบายไว้ว่าจะทำงานตามหลักนิติธรรมสิ่งที่ควรจะเป็นและสิ่งที่ควรจะได้รับการแก้ไขทันทีคือรองนายกรัฐมนตรีที่ใช้กฎหมายเพื่อปิดปากสื่อไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะนี่คือสิ่งที่ละเมิดต่อหลักนิติธรรมที่เป็นแนวนโยบายของรัฐบาลแล้วหวังว่าจะได้รับการแก้ไขเรื่องนี้และอยากเห็นนายอนุทินออกมาพูดเรื่องนี้อย่างจริงจังรวมถึงใช้โอกาสนี้ในการประกาศให้ประเทศไทยคนไทยรู้ว่าต้องการทำลายเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติและจะไม่ปล่อยให้กลุ่มทุนสีเทาทั้งหลายมายึดประเทศไทยรวมถึงนางนฤมลพินโยสินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายวรภัคที่ถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับทุนสีเทาวันนี้สามรัฐมนตรีในรัฐบาลนายอนุทินที่นายอนุทินยังคงเงียบผมจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้จบลงด้วยความเงียบ